ให้ย่างไป
น้ำมันขึ้นนะ
ขายอยู่ทางไหน
ข้างใน
ก็เขานี่ละวานติ
มองนี้ก็มีนะ มันสิเบิ่งได้เบิ่งดีกัน
ทางในก็มีนะ
ถ้ามันหลายสิเก็บเบิด
ฮะ เขียวเขียว
อันนี้บักแตงเขียว แต่บ่ฮู้ว่าอันนี้คือหยัง
ให้ยื
เอาตัวนี้มันคือขัวหลุดนี่
ขวรุดเก็บเก็บเลยคันขวรุดนะเก็บ
เอามันเน่า
มันนาวบอ
เมื่อวานก็ขัวหลุดหน่อย
ขวรุดคือวันสิสุกขวัญมันรุดนั่น
นี่ อันนี้มันมันมันเหลืองแฮง
มันเหลืองแห้งบอ
บ่
มันเหลืองแห้งอะได้นี่
นี่แม่ แม่ สองสองหน่วยเลยนี่
เครือมันสิตายบ่
บ่ดอก
ไผไผอืม อืมก็เบิ่งว่ามันหลุดยัง
มันเขียวได้หน่วยเขียว อันนี้ก็หน่วยน้อยอยู่ เกือบเหยียบเอา
ไผ
มันน้อยอยู่นี่
บ่ก็เอาหน่วยเหลืองเหลืองตัวใดสิมันแก่วะ
มันทันเห็น
หน่วยนี่เด้นี่อันหน่วยนี่เครือมันสิตายบ่นี่นี่
เอา
นี่อันหน่วยนี่นี่
เบิ่งหม้องอื่นก่อนก็ได้
หัวสิมันยังดูแท้ คันมันเหลืองกล้าสิกิน
นี่นี่นี่มาเอามาเอาหม้องนี้
คันมันเหลืองกล้าสิกิน
เอาเบิ่งหม้องนี้
หน่วยก้มอยู่ไสหน่วยก้มน่ะมันหอม
นี่มันเน่า
นั่นคือ
ทำพ่ออีแค่มันบ่ได้เอา มันแตกเลยนี่
ทิมไปให้มันเกิดวะ
เก็บไว้จังซี่
ทิมไปแต่ผุนมันแป้นๆนี่ มันแป้นๆ
นี่ก็จืน
ไผทางใด
เท่านี้แหละบ่ฮู้ดอก มันได้เบิ่งเบิดทางนี้แต่มันเบิ่ง
อันอันในนั่นแหละมันถือแล้วในบางนึงนี่
เดี๋ยวมันมีทางบน
ก็ข่าวเกิดเองบ่นี่
นี่คือจังเห็นว่าต่างๆอยู่
เกิดข่าวมานำดินบ่นี่
อันนี้ก็เบิ่งเหลืองเลย
ไผ
นี่
ไผ มันแม่นนาวล่ะติ
โอ๊ะ
ให้เบิ่งหันขึ้นมาเบิ่ง ให้เบิ่ง เออเอาใส่เอาไปบ่มต้นนั้นดิ นี่หนึ่งนี่
มันเหลือง
เปิดเบิ่ง
อืออันหน่วยใหญ่เด้อนี่
นี่แม่นี่นี่นี่แม่นี่
ถ้าเหลือง นี่ทอนี่เหลืองทอนี่ จังเห็น
มาเด้อมาเก็บบักแตง
จังเห็นว่าต่างๆ
เอาไปบ่มเห็ดอยากกินพอดีเลย ใส่น้ำกะทิ
ได้หรอ
บันไดก็เอาในเก่าเอาในที่ทางเขามาเนี่ยมันแก่แล้ว
มันคือจังมัน
ไผทางใดมีอีก เอาหน่วยแรกนั่นที่พ่อน่ะแหม ที่ห้างพ่อน่ะแหม นั่นแรกนั่นแหละนั่นนั่นแหละ ทางนี้เด้
เน่า
นี่แม่นี่สองสามหน่วยนี่นาวบ่
ต้นนี้เน่าต้นนี้บ่เน่าดอกว่า
นี่ นี่หน่วยแรกนี่
แม่หน่อยเราจะเอาไปทำพันธุ์อยู่
เห็นไหมหน่วยใหญ่นี่ รุดให้ยังบีเบิ่ง
บ่
บอกเอาในผุนเด้อในแรกผุน เอาหน่วยใหญ่ไป
บ่เอาเพื่อนปลูกไว้
บ่ เจ้าน้อยก็เก็บไปแค่นั้นตัวมาตั้งพี่ มาตั้งพี่ก่อนนี่มาเบิ่ง
เออเบิ่งต้นหน่อยก่อน
ย่างก่อน
ต้นปลูกข้างหลัง อันนี้มันกำลังปลูกหน่อยๆอยู่นี่
แบบว่าบ่ได้รดน้ำ ป้ายมันสิสุดล่ะไผ
เน่า
น้อยๆนะเน่าติ
อืม ตกลงไปเหนียว
ไผ
ตอนนี้แหละตอนนี้มันปลูกทีหลัง
มาเก็บแตงมาเก็บแตงพี่น้อง
ตอนนี้ก็มีหนึ่ง
เอาหน่วยแรกนั่นแหม หน่วยแรกที่เฮาเข้ามาน่ะแหม
เออเออเออ
บ่มี ถ้าพุ่นเด้
เออนี่มันทีหลังมั้ง
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าเราปลูกปลูกที่หลังนะ
อืม
เราคือว่าปลูกไว้
ยังมีแต่ดอก
ที่หลังนี่เด้ ต้นนี้เด้บายเบิ่ง จะเหยียบอย่าเหยียบเครือมันเด้ออย่าเหยียบดอกมัน นั่นนั่น ต้นนี้มันอ่อนอยู่ เอาหน่วยแรกพุ่นแหละ
ต้นนั้นก็มีหน่วยหน่วยๆกัน
เอาหน่วยแรกพุ่น หน่วยแรกพุ่นแหละมันแก่แล้วต้นนี้เด้ห้อยมันเน่า โอ้ยห้อยมันเน่า
ก็มันเน่านั่นแหละบ่ได้เบิ่งนั่นน่ะ
ต้นนี้เด้เอาบ่เอาต้นนี้นี่เอาเอาเก็บตัวนี้
เอาติ
เอาหมดออกต้นนี้มันเหลืองแห้งล่ะ ขอหมดออกเด้อ เอาหน่วยใหญ่ไปให้เราเฮาเอาหน่วยน้อย เฮามาถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปเอาหน่วยพุ่นอีก ทางผีเด้มีบ่
อืม
บ่มีนะ
อืมมันมันเกิดต้นปลูกไม้ต้นไปเอาหน่วยนั้นก็ได้มั้ง มันจะอ้อมันน้องแดง
เก็บแตงพี่น้องฮอยแล้วมาเกี่ยวหญ้าติ ไผ เอาเอาหน่วยหน่วยหน่วยเอาเฮาเอาหน่วยน้อยๆเอาหน่วยใหญ่ไปให้เรา ไผเบิ่ง มันแก่บ่
นี่นั่นแหละ
เอาเลยหน่วยน้อยๆนี่มาเก็บ
ต้นนี้เด้
น้อยๆนี่มาเก็บเอา
เห็นไหมนี่ มันนิ่มอยู่เด้นี่
นิ่มก็เอามันเหี่ยวแดดวะนั่น
รู้แล้ว
นั่นต้นนั้นสุก นี่เอาต้นนี้นี่ ไผกับนายนางกับลบเฮือน
ท่านอาบน้ำอีกเด้อนี่
เออ
อืมนี่มันก็กลัว เอออันนี้มันเริ่มต่ำ
ที่จริงถ้าเอาไปกินกับป่นก็ได้
ตัวนี้แม่นบ่
นั่นนั่นแหละเออนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวหอดไปหอดก่อน เอา เอาโซ่นะ
อืม น้ำขาวค่ะ
ใส่กระตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเอาใบใบใบข้าวโพดออกก่อน ไป นี่นาว นาวบ่
มันหลายเด้อนี่
มันนาว อืม มันเป็น มันธรรมศาสตร์แล้วมันห้อยของเจาะ หันนะพี่ก่อน กลับแล้วแหละพี่น้องพอได้วิดีโอเนาะค่ะพี่น้อง จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ